สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ชิวีเบลค่ะค่ะวันนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่มหาลัยหอการค้าไทยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาส่องดูแฟชั่นของสายแดนนะคะ ว่าที่มหาลัยหอการค้าเนี่ยเขาแต่งตัวกันยังไงมามาซ้อมเต้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลย ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะพามาดูกันนะคะว่า มาส่องแฟชั่นของสายแดนกันนี่นี่ตรงนี้เขาก็เต้นกันทุกคนเห็นไหมนี่ แต่เราจะไปสัมภาษณ์น้องน้องกลุ่มหนุนก่อนเพราะว่า ดิวไว้แล้วใช่นี่ค่ะมี ลูกกระจอก <laughs> นักแสดงรับเชิญนะคะตอนนี้นะคะทุกคนดูดิตรงนี้มีแต่คนซ้อมเต้นเลย นี่พาดูคร่าวๆนะไม่เห็นหน้า นี่เขาก็ซ้อมเต้นกันด้วยทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์น้องๆที่เป็นสาย dance and music กันว่าไลฟ์สไตล์เขาแล้วก็เพลงที่เขาชอบเต้นเนี่ยมันประมาณไหนนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มจากน้องคนนี้ก่อนนะคะ
เออ
คือจะถามว่าชื่ออะไรคะ
ชื่อพัดค่ะจากคณะมนุษยศาสตร์สาขาภาษาญี่ปุ่นค่ะ
ค่ะแล้วก็จะมีคำถามนะคะ เกี่ยวกับว่าน้องเนี่ยชอบเต้นเพลงแนวเพลงประมาณไหนคะ
หนูชอบเต้นเพลงที่มันแนวสนุกสนุกค่ะแล้วก็ท่าไม่ยากเกิน
อืมแล้วก็คำถามอีกคำถามหนึ่งคือว่าถ้าเลือกได้หนึ่งเพลงที่แบบจะเต้นตลอดชีวิตน้องจะเต้นเพลงไหนคะ
ค่ะ เอ่อ Heavy Rotation ของ บี เอ็น เค ค่ะ
อ่าโอเคแล้วก็ เวลาลุกน้องๆที่มาซ้อมเต้นเนี่ยน้องจะแต่งตัวประมาณไหนเวลามาซ้อมเต้น
ประมาณนี้เลยค่ะพี่เสื้อยืดสบายๆ
อ่าโอเคค่ะค่ะอ่าแล้วน้องคนต่อไปนะคะ ถ้าเลือกได้หนึ่งเพลงที่จะเต้นตลอดชีวิตจะเลือกเพลงอะไรคะ
เอ่อถ้าเป็นหนูคงเลือกเป็น Millionaire ของ Pixel Color ค่ะ
ค่ะแล้วก็แนวเพลงที่น้องชอบแบบว่าเอามาซ้อมเต้นเลย
หนูชอบเต้นเป็นแนวเอ่อเซ็กซี่นิดๆนะคะนิดหน่อย
แล้วลุคที่น้องเอามาแบบเวลามาซ้อมเต้นเนี่ยจะแต่งตัวประมาณไหนคะ
คือด้วยความที่ว่าหนูเป็นคนตัวเล็กอะค่ะก็จะชอบแต่งที่มันอ่าคล้ายๆแบบอย่างเงี้ยค่ะแบบว่ามีเสื้อเอวลอยบ้างแล้วก็ขาสั้นบ้างบางครั้งกับบางครั้ง
ธรรมะทแมงเนาะ โอเค อ่ะแล้วน้องคนต่อไปชื่ออะไรคะ
ชื่อเชอค่ะ
แล้ว ลุคเพลงที่น้องชอบเอามาเต้นคือเอ้ยแนวเพลงที่เอามาเต้นคือเพลงอะไรคะ
ก็หนูชอบเป็น J-pop ค่ะเพลงที่อยากเต้นก็จะเป็นไอดอลของ YOASOBI ค่ะ
ค่ะแล้วก็ เวลาแต่งตัวน้องแต่งตัวไงมาซ้อมเต้น
ก็จะเป็นเกงขายาวค่ะส่วนเสื้อส่วนเสื้อก็แล้วแต่วันเลยค่ะบางวันก็จะเป็นสายเดี่ยวเพราะว่ามันร้อน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็วันนี้นะคะจากการที่ได้ไปสัมภาษณ์กลุ่มสาย dance and music ของเด็กมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะคะว่ามีไลฟ์สไตล์การแต่งตัวยังไงในการมาซ้อมเต้นแล้วก็ มีแนวเพลงในการที่แบบเลือกมา ซ้อมเต้นยังไงบ้างแล้วก็เพลงที่แบบที่พวกเขา เพลงที่เขาชอบเต้นอะคือเพลงอะไรใช่ไหมคะ เราก็ได้รู้ว่าอ่าทุกคนก็แบบมีหลากหลายหลากสไตล์เป็นของสไตล์ของตัวเองบางคนก็ใส่เสื้อยืดธรรมดาในการมาซ้อมเต้นบ้างบางคนก็ใส่เสื้อที่มันกระชับนะคะ ซึ่งนี่นะคะถ้าใครแบบอยากอยากได้เสื้อที่ใส่สบายระบายอากาศในการซ้อมเต้นนะคะก็ขอแนะนำเสื้อยืดแบรนด์ Haas ของเราเลยนี่คือใส่สบายมากใส่มาทั้งวันแล้วรู้สึกว่าวันนี้อากาศร้อนแต่ว่าเหงื่อไม่ออกเลยรู้สึกว่ามันสามารถระบายอากาศได้ดีนะคะ ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ค่ะวันนี้ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้นะคะ เป็นคลิป เออ เป็นเสื้อแบรนด์ Haas นะคะ ถ้าใครสนใจก็ไปกดตะกร้าได้เลยค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ คิดว่าสาย Dance and Music เขาแต่งตัวกันยังไงกัน คอมเมนต์มาได้นะคะ บาย
ไม่มีข้อจำกัด แค่มีจังหวะและสไตล์